ดิถีต้องห้ามเป็นความเชื่อตามคติโบราณที่ว่า ห้ามดิถีสงฆ์สิบสี่ เผาผีสิบห้า นารีสิบเอ็ด สมรสเจ็ด ซึ่งมีความหมายดังนี้ สงฆ์สิบสี่หมายถึง วันขึ้นหรือแรมสิบสี่ค่ำ ห้ามประกอบพิธีการมงคลเกี่ยวกับสงฆ์ เช่น การบวชนาค ลาอุปสมบท การที่ห้ามเช่นนี้ เนื่องจากตำราการละกินีตกในตำราอัคคนิโรธ ตกลงในพัทธเสมา ในวันขึ้นหรือแรมสิบสี่ค่ำ เผาผีสิบห้าหมายถึง วันขึ้นหรือแรมสิบห้าค่ำ ห้ามปลงศพไม่ให้มีงานฌาปนกิจ เผาศพหรือว่าเผาผี อย่างไรก็ตาม ยังมีความเชื่อถือกันอีกอย่างหนึ่งคือ วันข้างขึ้นให้ปลงศพเป็นเลขคี่ ข้างแรมให้ปลงศพเป็นเลขคู่ นารีสิบเอ็ดหมายถึง วันขึ้นหรือแรมสิบเอ็ดค่ำ ห้ามประกอบพิธีมงคลเกี่ยวกับสตรีเพศ เช่นโกนจุกเด็กหญิง แต่งงาน สมรสเจ็ดหมายถึง วันขึ้นหรือแรมเจ็ดค่ำ ห้ามประกอบพิธีมงคลสมรส เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะมีข้อยกเว้นในกรณีดิถีเรียงหมอนขึ้นเจ็ดค่ำ สามารถกระทำพิธีมงคลสมรสได้ แต่ถ้าหากตรงกับวันศุกร์ ไม่ว่าจะขึ้นหรือแรมเจ็ดค่ำ ต่อให้ฤกษ์ดีอย่างไร ก็ไม่ควรทำพิธีมงคลสมรส เนื่องจากคนโบราณเขาถือกันมากว่า ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์